อีกหนึ่งจุดที่สำคัญบริเวณวัดพระธรรมกายที่ตลาดสดที่เป็นยุทธศาสตร์สำคัญ
ค่ะ
แล้วก็ตชดภาคหนึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมามาเหมือนกันนะครับ ป้าเชง
อ๋อ ป้าเชงมา
สนับสนุนการเคลื่อนไหวของวัดพระธรรมกายหรือไม่อย่างไรป้าเชงบอกว่าพร้อมที่จะให้ข้อมูลกับ
ค่ะ
ดี เอส ไอ เดี๋ยวเราจะไปติดตามความเคลื่อนไหวล่าสุดของวัดพระธรรมกายกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ คุณเบญจลักษณ์เจริญศักดิ์ติดตามสถานการณ์อยู่ที่นั่นครับ
ค่ะคุณณัฐวุฒิคุณกิติมาคะสำหรับความเคลื่อนไหวโดยรอบวัดพระธรรมกายในวันนี้นะคะโดยที่ตลาดกลางคลองหลวงเองค่ะก็ยังคงมีการทำกิจกรรมกันตามปกติค่ะซึ่งในวันนี้เองนะคะก็ยังไม่พบแกนนำหรือพระสงฆ์คนใดที่จะขึ้นมาแทนที่พระประหลัดเสกสรรที่เมื่อวานได้เข้าพบเจ้าหน้าที่ตามหมายเรียกค่ะขณะเดียวกันนะคะที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งแห่งนี้ค่ะนางสรวรรณหรือป้าเชงค่ะก็ได้เดินทางเข้าพบเจ้าหน้าที่ตามหมายเรียกแล้วค่ะ ความเคลื่อนไหวที่วัดพระธรรมกายในวันนี้นะคะที่บริเวณตลาดกลางคลองหลวงก็ยังคงมีการจัดกิจกรรมกันตามปกติค่ะพระสงฆ์และลูกศิษย์นะคะก็ยังคงมีการสวดมนต์ท่ามกลางการดูแลการตรวจตราของเจ้าหน้าที่อย่างเข้มงวดค่ะซึ่งหลังจากที่พระประหลัดเสกสรรอุตตธโมพระสงฆ์ที่เคยเป็นแกนนำที่ตลาดกลางคลองหลวงออกไปพบเจ้าหน้าที่นะคะตามหมายเรียกซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการนำตัวฝากขังค่ะโดยศาลจังหวัดธัญบุรีนะคะก็ได้มีการให้ประกันตัวแต่โดยแต่ห้ามเข้าพื้นที่ควบคุมพิเศษวัดพระธรรมกายและห้ามให้สัมภาษณ์ยุยงปลุกปั่นที่ตลาดกลางค่ะก็ยังไม่มีผู้นำคนใหม่แต่อย่างใดนะคะ ขณะเดียวกันค่ะที่ กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งค่ะนางสรวรรณสิริสุทธรินนะคะหรือป้าเชงเจ้าของตลาดป้าเชงคลองหลวงก็เดินทางเข้ารายงานตัวกับพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนแห่งนี้นะคะตามคำสั่งหมายเรียกรายงานตัวหลังเจ้าหน้าที่นะคะมีการควบคุมพระสงฆ์และสามเณรภายในตลาดป้าเชงรวมถึงมวลชนกลุ่มหนึ่งค่ะและยังคงตรวจตราพบว่าพระเสถียรคำบ่อหนึ่งในพระสงฆ์ที่ถูกควบคุมนั้นมีเส้นทางการทำธุรกรรมทางการเงินมากผิดปกตินอกจากนี้นะคะการข่าวก็ยังพบว่ามีความพยายามย้ายมวลชนจากตลาดกลางคลองหลวงไปยังตลาดป้าเชงด้วยนะคะโดยป้าเชงเองค่ะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในวันนี้นะคะว่ามีความพร้อมที่จะให้ข้อมูลกับ ดี เอส ไอ หลังจากที่ได้รับเอกสารให้เข้ารายงานตัวส่วนรายละเอียดต่างๆรวมถึงความเกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายยังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าจะมีการซักถามในเรื่องใดบ้างแต่มั่นใจค่ะว่าจะสามารถชี้แจงได้ในทุกประเด็นค่ะ
เขาเชิญมา กอล ที่กองอำนวยการนี้ อาศัยอำนาจอะไรหัวหน้าคณะและรักษาความสงบแห่งชาติ ห้าทับสองห้าหกศูนย์ ข้อสามวงเล็บสองวงเล็บสามและแปดและข้อสี่จึงมีคำสั่งเรียกให้นางสาวสอนวันสิริสุนทรีหรือประเชงเลขประจำตัว มารายงานตัวกับพันตำรวจโทประวุฒิวงศรีนินก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่มาชี้แจงเรื่องอะไรเขาบอกไหมคะ
ฮะ
ในในราย การเข้ามาชี้แจงในครั้งนี้ค่ะ
อ่าก็ไม่เป็นไรก็ให้ท่านถามมาเดี๋ยวนี้ป้าตอบไม่ได้ว่าท่านจะถามอะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าท่านถามอะไรปั๊บ และป้าตอบเสร็จป้าก็จะออกมาบอกให้ฟัง
สำหรับที่ประตูเจ็ดนะคะหลังจากที่ได้รับการเปิดเผยจากพระมหาทศพรปุญญังกุโรตัวแทนสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายนะคะว่าพระสนิทวงศ์จะยังไม่เดินทางไปมอบตัวที่กองบังคับการปราบปรามและจากที่ถูกออกหมายจับค่ะฐานยุยงปลุกปั่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งหกและข้อหานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะเนื่องจากอ้างว่ายังไม่ได้รับหมายเรียกนั้นทำให้บรรดาลูกศิษย์บางส่วนค่ะที่มารอให้กำลังใจเดินทางกลับนะคะรวมถึงนางสาวชนันพรรสจันทร์อดีตมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเป็นลูกศิษย์วัดที่เคยเป็นผู้สวมชุดทองชุดมหาลดาประสาทนะคะ นอกจากนี้ค่ะนายองค์อาจธรรมนิธาโฆษกคณะลูกศิษย์วัดพระธรรมกายก็ได้เดินทางเข้าไปในวัดนะคะหลังจากที่ได้เดินทางมาตักบาตรพระสงฆ์ที่บริเวณด้านหน้าประตูเจ็ดโดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชนค่ะ ค่ะคุณณัฐวุฒิคุณกิติมาคะแม้ว่าขณะนี้นะคะพระสนิทวงศ์จะเดินทางเข้าพบเจ้าหน้าที่ที่กองบังคับการปราบปรามไปที่เรียบร้อยแล้วแต่ดูเหมือนว่าการออกมาให้ข้อมูลของพระมหาทศพรจะเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจของสื่อมวลชนเพื่อเปิดโอกาสให้พระสนิทวงศ์นะคะได้เดินทางออกไปจากวัดซึ่งและก็เป็นการหลีกเลี่ยงการนัดสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณเบญจลักษณ์นะคะ